สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเตรียมลงได้
เราจะไปหาขุดกระปูพี่น้องยามแรงๆตอนนี้ก็
เกี่ยวข้าวบ่ได้
ประมาณสาม สามโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณสามโมงนี่แหละ หาจิมจกมา หาขุดกระปูก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้เกี่ยวเข่ามื้อนี้นะ เข่าก็แก้มายกมาแยกพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้เกี่ยว เอากระต้ามานี่ เอาคู่ก็ได้ วันนี้จะพาพี่น้องไปขุดกระปูแดงพี่น้องเอ้ย จากที่บ่ได้เกี่ยวเข่า รอถ่าเขาแก่จักหน่อยพี่น้อง บางทีกับมืออื่นสิแก่สิเกี่ยวอีกพี่น้องให้นั่น วันนั้นก็ปวดหัวขนาดพี่น้องเข่าปนพี่น้องเอ้ย เข่าปนสมปุสมปุ๋ยกัน เอ้ยน้องสาวเกี่ยวกับน้องซ้ายหาก็ได้สำนี้พี่น้อง เอาไว้ตารางพี่น้องเอ้ยไว้ตารางแบบนี้แหละ ก็คือตารางก็วาดขี้งัวพี่น้องขี้งัวขี้ควาย พี่น้องขี้ควายอยู่หน้าน่ะสาวไปแล้วพี่น้องเพราะว่าเฮือนเฮาบ่มีงัวมีควาย
ความ
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง
ไปส้ม
ไปส้มกันเลยกล้วยกระปูแดงคู่กระปูแดง พามาเบิ่งเข่าให้นี่ก่อนพี่น้องโอ้งามให้นี่พี่น้อง
หน้ากับคนเนาะ
เอองามอะไรป่ะนี่ให้นี่ งามธรรมดาอยู่หุ่นอยู่หุ่นงามเนาะ ปุ่นอยู่พังนั่นผู้งาม
อืม
แต่ว่ายังบ่พอเกี่ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง
โอ้โห
งามอยู่พี่น้องให้นี่เฉพาะให้นี่
ถุงหัว เชียงคอ
สาเหตุที่ให้นี่งามก็คือแบบ
ดิน
ดินเป็นน้ำดินพี่น้องเป็นน้ำดินดำบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็งามให้นี่ผู้โฟกัสที่ทั้งนั้นพี่น้อง อ๋อตัวงามแห้งเลย แต่ว่าทั้งนี้นี่บ่งามปานใด ตัวอยู่ยันกลางอะยอมรับว่ามีห่วงหลายเลยพี่น้อง แต่ก็มีให้เดียวนี่แหละพี่น้องว่างามนะเพราะว่าดินดำพี่น้องมันก็เลยงาม ดินดำดินล่มเนาะ เห็นจิโร่ก็เอาจิโร่พี่น้องเอ้ย ขุดไปเบิดทั้งกระปูแดงทั้งจิโร่ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่นะกระปูแดงพี่น้อง จิโร่ก็พี่น้องเอ้ย อุ้ย
ตื่นเนาะ
แม่ไข่ได้นี่นะว่าไข่เต็มท้อง เด้ไข่เต็มท้อง มาลุ้นกันพี่น้อง ถ่ายแล้ว มาลุ้นกันเลยพี่น้อง ว่าสิเป็นกระปูแดงหรือสิเป็นกระปูหน้าพี่น้องเอ้ย แต่ว่า มาขุดกระปูแดงพี่น้อง ถ้าเป็นกระปูแดงมันจะหูสั้นลงแบบนี้พี่น้องเลยเลิกเด้ เลิกพี่น้องกว่าจะได้กินกระปูแดงนี่บุง่ายเนาะ
เสียมซื่อ
พักไว้ก่อนไป
อืม
เอาเทียมซื้อต้านเอาพี่น้องบ้านนี้ คิดเลยพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าสิได้กระปูแดงขุดมาแล้วเออเออได้เป็นกระปูนี่พี่น้องครบมือซ้ำ
ตัวแม่เลย
กระปู
มันเท่าไร
กระปูนาพี่น้องแต่ว่ามันมันพี่น้อง อ่าตัว หมอนั้นหวังว่าอยากกินกระปูแดงเลยเดี๋ยวนี้นะพี่น้อง
ไปไปไปเอาหูอยู่เทิงอึดเลย
ผู้หากได้สองตัวกับจิรอ คือเบิ้งความเลิกนะยัง ความเลิกพี่น้อง คิดว่าอยากกินกระปูแดงแต่ว่ากระปูนาก็เอาพี่น้องเพราะมันมันยามนี่เนาะ
ปลาตัว
ไปเบิ้งไปชมกันเด้อพี่น้องว่าบนนั้น
จีจี้กิน
สิได้กระปูแดงจักโตเนาะดิ้นรนหา ตอนก็อยากเห็นกระปูแดงเพิ่นบ่เคยเห็นพี่น้อง
มาดูพี่น้อง
เพิ่นบ่เคยเห็นกระปูแดงพี่น้อง
โอ้ที
กำลังสิขุดพี่น้อง
เก้าตัวนี้
มึงนู้ กำลังสิขุดวะ ดิ้นรนหาพี่น้องกระปูแดง บุกได้กินง่ายๆพี่น้อง
คือบัวแต่หัว ปูคาย
อยู่โดนนาผมบ่มีอยู่ห้วย
ปูกปูคายปะ
กระปูคายบ่มีปานใดนะอยู่บ้าน ปูบนคอยไปตัดอ้อยกระปูคายหลาย
หายากแล้วกับกูคาย
กระปูคายหายากอยู่บ้านเฮาเนาะ
อืม
แต่กระปูแดงก็ หายากคือกันแต่ว่าพอได้กินเนาะแต่ว่า แต่ว่าต้องดิ้นรนเลยจึงได้กิน <laughs> กระปูแดงนี่บ่ง่าย มันเลิกพี่น้องเอ้ยเลิกอะไร บางทีขุดก็ได้พ่อกับปูนาเนาะบ่บ่พ่อกับปูแดงจักเทื่อ แต่ว่าหูนี่เฮามาลุ้นกันว่ามันสิได้กับปูแดงหรือบ่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันแหละ น้องชายขุดพี่น้อง โอ้บ่ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังแย่เบิ่งพี่น้องกำลังแย่เบิ่ง เห็นตัวข้างในปะ
โทษเลิกก็เลิกก็ใช่
อืมเลิกเติบเลย อ่าตัว ให้ขุดเปลี่ยนปะ ยับยับไปเลิกแห้งอะไรพี่น้องเลิกแห้งอะไร โอ้กว่าสิได้ กระปูแดงมาตัวหนึ่งว้าตัวบ่ง่ายอะไรพี่น้องเอ้ย เบิ่งในหูมันเลิกพี่น้องบ่ได้กินง่ายๆเลยพี่น้องมื้อนี้พู หูเลิกซ้ำเพียงนี้พี่น้องพู อ่าตัว บ่ได้กินกันง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งในพู แต่ว่าความอยากนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไปที่ไปเด้อ
จี้รถ สอนเอากระปูไปจี้เลยพี่น้อง <laughs> เพิ่นอยากกระปู
จกไหม
เห็นแล้วปะ
อืม
มาสิจกเอานี่
มีน้ำไหม เอาเลย
เอ้วัน ยังบ่ถึง มา มือจกกระปูนี่พี่น้อง น้องซ้ายจกเปลี่ยนบาดนี่ เอาลงกี่บ่ถึง ปูแดงหากินยาก แต่ว่าอยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้อง ว่าการหากระปูแดงเป็นจังได เฮ็ดคลิปหากระปูแดงพี่น้อง ยังบ่ได้อยู่พี่น้องรอลุ้นกัน พี่น้องรอลุ้นกันวันนี้ผู้เลิกเลย ปาดโตได้มาแสนลำบากพี่น้องน้องซ้ายเอาขึ้นมาได้เลยพี่น้องบ่นั้นจกกับบ่พ่อพี่น้องจนได้น้องซ้ายจกเปลี่ยน
ลี่เลย
มันลี่เก่งพี่น้องเดี๋ยว เสร็จก่อน
นี่มือนี่
ลักษณะของกระปูแดงมันสี มันสีเหลื่อมๆแบบนี้พี่น้อง พี่น้องตัวมันสีแดงๆแบบนี้พี่น้องเอ้ย ของแซ่บของอร่อยพี่น้องดิสัญลักษณ์ของกระปูแดง นี่พี่น้อง โอ้โหปู โทษพี่น้องเอ้ย เพื่อสีได้อีกไหมผู้ ให้พี่น้องเบิ่งชัดเจนเลย อ่าปูแดงอันนี้ของแซ่บบ้านเฮาเลยนี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดได้กินนี่ก็โอ้ยเนียงเข่านี่อร่อยพี่น้องเอ้ยปูแดง ได้ไปหนึ่งตัวแล้วพี่น้องเอ้ยมาเราลุ่นเราส้มกันต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย ปูแดงเราขุดยากพี่น้อง หมดนั้นก็เลยเปลี่ยนแผนมาขุดกับปูนาพี่น้องเอ้ย หัว มาไทยใกล้ ตื่นพี่น้องไอ้หูนี่นะ พี่น้อง ผู้ตื่นพี่น้องตัวผู้บ่
อืม
ตัวผู้ก็เอาพี่น้องเอ้ย ผู้นี่ผู้ตื่น
นี่
ถ่ายมาเลย มือบุรมพี่น้องเอ้ย ถึงแล้วพี่น้องโจ้ก่อน มาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่พี่น้อง ตัวผู้อีกแล้วพี่น้อง กระปูนาพี่น้องเอ้ย หาหูไม่อีกพี่น้องบัดนี้ กระปูนามันจะหาง่ายกว่ากระปูแดงพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง การที่หากระปูนามันได้ง่ายกว่ากระปูแดงพี่น้องกระปูแดงนี่บ่นั้นเมื่อยพี่น้องแบบว่า มันเลิกเกินพี่น้องก็เลยได้แต่ตัวเดียว ปูนาแหละพี่น้องเอ้ย ได้อีกแล้วพี่น้องตัวผู้พี่น้องเอ้ย ตัวผู้ จกเบิ่งก่อนพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะได้อีกเลยพี่น้อง
อืม
ตัวแม่พี่น้องโชคดีตัวนี้พี่น้องกระปูอยู่หูนี่มันสิมันนะพี่น้องยามนี่กระปูกำลังมันพี่น้องได้อีกเลยพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันอีกพี่น้องพูดอีกกันน้องไปผมนะได้เลยพี่น้องเอ้ยตัวแม่อย่างดีพี่น้องอือถ่ายรูปห้างกับปูห้างเลยเลยตัวนี้แม่นลิ้นห้างแม่นถ่ายเลยปุ๊บโอ้โหจะมีหรือเปล่าพี่น้องเอ้ยตัวนี้มีคือเก่าพี่น้อง
ถูกไหม
ตัวแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ครบมือ
เป็นสิ่งที่บ่นั้นต้องการเลยพี่น้องเพราะว่ามันมันพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้คู่พี่น้อง
อืมออกแล้วจิรอนั่นออกแล้ว
ได้เลยพี่น้องจิรอจิรอเก่าคนยำนาวแล้วก็ปูมันจากอัดเถือดพี่น้องเวลายำนาวแล้วมันอยากอัดเถือดเพราะว่าตอนนี้ก็หัวลมหัวหนาวออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยตื้นพี่น้องโอ้ยตัวแม่พี่น้องเป็นสิ่งที่บ่นั้นต้องการอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปูปูนาพี่น้องโอ้ยเอาบุทันกระปูได้อีกเลยพี่น้องตัวผู้พี่น้องเอ้ยตัวผู้หรือว่าตัวทึกนั่นแหละพี่น้องพี่น้องไปโอเคเนาะพี่น้องเราก็มาหอดเตียงเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
อย่าไม่บงมาต้มใช่ไหม
ก็ได้ลายตัวเติบพี่น้องได้ลายตัวเติบได้พี่น้องเอ้ยพวกนี้กระปูนาพี่น้องกระปูแดงเมื่อยพี่น้องมันเลิกได้แต่ตัวเดียวโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้อง